นะพี่น้อง พอดีมาหาปูเนาะ นี่พ้อแล้วตัวหนึ่งนี่ เนาะ ปูหินพี่น้อง ปูหิน เห็นเนาะ นี่ละปูหินเนาะ โอ้ เห็นมันพรางตัว มันพรางตัวพี่น้อง มันพรางตัว โอ้ย บ่ฮู้บ่เห็นเลยเด้ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ปูอีหลีตัวนี้ โอ้ย มันทั้งมีอีกเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างก่อน เบิ่งว่ามันขยับตัวกัน เบิ่ง เบิ่ง มันหลี เบิ่งมันหลี เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันพรางตัว เบิ่งมันพรางตัวพี่น้อง เบิ่งมันพรางตัว น่ะ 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 เบิ่งข้างลม อู้ เห็นดิ เห็นอันหนึ่ง เห็นอันหนึ่งพี่น้อง อันหนึ่ง ปูได้แล้วนี่ เห็นบ่ อีหลีว่ะ อู้ คนทางในพุ่น โอ้ ทางในหลายตัวเลยตัวนี้ นี่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย ปูหินว่ะ หลายครับ โอ้ย คือหายเหรอวะ หายตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ของมันทาง โอ้ พรางตัวเก่งแฮงเนาะ น้ำไหลตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มึงนี่ล่ะ บ่กระดุกกระดิก พอแต่น้ำมันไหล ทรายมาถมก็บ่ฮู้เนาะ มันก็สิเอาไว้แต่หม่องหายใจเนาะ ฟึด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  นี่ นี่ตัวหนึ่งเห็นเนาะ มันเอาไว้แต่หม่องหายใจมันเนาะ แน่นอนแต่ว่าการพรางตัวของมัน ข้างใน โอ้ย พี่ เพียบเลยตัวนี้ มันมีอะไร